ครับก็มาอยู่ในเกมล่าแท็กคูน คือเกมนี้ผมก็เล่นมานานแล้วแต่ว่าผมไม่อยากอัดสักเลยเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นไม่ค่อยเป็น พอเล่นไม่เป็นผมก็ แบบว่าเริ่มมา นู่นนี่นั่นมากมาย นั่น ซึ่งคนนี้คนนี้มาก เพราะฉะนั้นแต่พวก เขานั้นตก ทิปมาตรงนี้ได้เป็นไง มันบ้าบอคอแตกมากเพราะฉะนั้น คนนั้นก็จะหนีด้วยเขาอีกเข้ามา แค่ผมถ้ามันจะไปเล่นมันก็มีแบบนี้ นะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แสงสองอันนี้คือแสงสองอันนี้จะ ขับผ่านรถบรรทุก อาหารหรือร้านอาหารการขยาย กลางแจ้งแผน พัฒนาสูง แต่ว่าที่สิ่งสงสัยก็คือสนามเด็กเล่นนั่นแหละ นี่เองออกทางไหนนี่ หาตัวให้เขาแป๊บ จะ โอ้ my god ว่าผมน่าต้องสั่งซื้ออันนี้มามั้ง นี่แหละ 80 บาท ไงสั่งซื้อมาเพิ่ม อันนี้ก็เต ไปสี ไม่เอาดีกว่า ไงมาแล้ว เอานำทาง ก็คนนี้ ที่นี่น่าจะทำเป็นทีมนะครับ ส่วนทีมนี้ผมไม่บอกไปแล้ว แต่ตอนนั้นอัดคลิปไหมวะ ไม่ดีกว่า ไม่บอก อาหารเมืองนั่น ไม่มีใครส่งเครื่องบิน โอ้ แล้วเขาดูดีจังแฮะ ไปดีกว่า ใต้หมวกผมปุ๊บปิ๊ อื้อหือ ดีมาก ดีกว่าผมซะอีก มาร้านคนแรกสินะ ร้านนั้นดูน่าสนใจดีนี่ แต่ว่า นี่แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ดีนะที่มีสิ่งนี้ อ่ะ ก็ยังไม่ใจ สไตล์มัน
<coughs>
หัวนะลูกค้านั้น นี่ผมเอาเก้าอี้สำหรับเด็กมาทำ มันก็ 28 กุ้งเทมปุระ ญี่ปุ่น นะครับ ผมต้องมาซื้อบ้านนี้ เอ้า มันทะลุได้ สอง โอ้ บัตรผ่าน 33 บาท เงินสด เงินสดกูบ้าแล้ว มันบัตรผ่าน โอ้ บัตรผ่าน มันมีแต่คนจ่ายบัตรผ่าน เพราะว่าเขาลืมเอาบัตรเงินสดมา แต่ว่ามันก็ได้เงินจริง โอ้ my god.
ค่อยสั่งน้ำดื่ม แต่ทุกคนน่าจะอยากกินน้ำมากกว่าอ่ะ เพราะนั้นต้องกินน้ำก่อน โอ้ ก็สั่ง ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่นะ อันนี้ก็แบบว่าพื้นๆ สำหรับผมนะ โอ้ เฮ้ย เชโด มีบ้านข้างๆ ด้วย เอ้า what เชโด ไอ้เหี้ย บ้านโคตรหรู หรูเกินแล้วดับแล้วนี่ ไงกูว่าแล้วห้องครัว ไอ้เหี้ยโคตรดีกว่าร้านผมอีก แล้วตรงนี้คือทางเข้าอะไร ลง มีป้ายขนาดเล็กอยู่ด้วย ไม่สั่งซื้ออาหารดีกว่า ขี้เกียจ วันนี้ไงได้เงินมาแล้ว เอ้า บัตรผ่านนี่หว่า สาม โอ้ล่ะเกมนี้มันก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามันยังไม่จบคลิป แต่ว่ามันก็ใกล้จบแล้วละ แต่ว่าผมไม่มีอะไรทำ เหนื่อยใจ เพื่อนได้ไททันคอฟแมนจาก FC แต่กูไม่ได้เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ที่เสียงแหบเพราะว่าเป็นไข้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับมากครับที่รับชม แล้วก็กดติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ